น้ำอ้อยนึกว่าได้ละมุนมุนละไมนะคะ
ระวังกล้องจะร่วงลงไปในกระทะ
ไม่ห่วงกล้องแล้วค่ะ
ไม่ไม่จะเป็นข้าวมธุปายาส
นี่ได้ขนาดเพิ่มตอนนี้ลงเนยไปแล้วนะครับลงเนยไปแล้วนะครับ นางฟ้าก็อยากถ่ายภาพนะครับครับเชิญครับ <laughs> พวกเราพวกเราเห็นไหมครับว่าขณะที่เราทำความดีปุ๊บก็จะมีสิ่งยั่วยวน
ถ่ายภาพนิ่งต้องกวนแบบนางงาม
นะครับก็มีสิ่งยั่วยวนเป็นเรื่องธรรมดานะครับดนตรีมาตุบตับตุบตับ
ดูดูดูทางโน้นยืนทางมากวนแล้วแบบนางงาม
พี่ยศนมใส่เลยไหมมาแล้ว
ใส่นมเลยนะครับ
ใส่
เดี๋ยวให้ละลายครับพี่พี่ต้องคนไปในทางเดียวกัน โอเค
นะคะใส่
ไม่ไม่นมยังไม่แม่นมฝั่งนี้ยังไม่แม่
แบ่งตามสี
แบ่งสี
อันนี้อันนี้แบ่งยัง
ยังไม่ได้แบ่ง
ใส่นมแล้ว
คือคือหอมแล้วนะพี่หอมแล้วนะครับ เริ่มมีกลิ่นรสชาติทางกลิ่นมาแล้วฮะ
เทไปเลย
เอากระบวยนะ
ไม่ก็เทไปอย่างนั้นแหละ
ไปในกระป๋อง
ใจเย็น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 
ทำไปเรื่อยๆครับท่าน
ใจเย็น
มันเป็นการ
มาก็เลยก็ละลาย
เป็นการฝึกสมาธิ
ไม่รู้ แต่ก่อนเขาไม่เจาะเลือดเลยไม่รู้ว่ามีอะไรตัวนั้นมาลวก
หนึ่งครับได้ความอดทน สองได้ความสามัคคี สามได้ความชื่นใจและสี่ครับตอนนี้อบอุ่นครับ
ได้บุญค่ะ
ได้บุญครับ
อิ่มบุญค่ะอิ่มบุญค่ะ
ครับ ผมผมขออนุญาตเอาคลิปนี้ไปลง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับช่อง ชื่อช่องว่าสามที่สุดที่นครนะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูผลงานตัวเองนะครับ
ช่องอะไรนะ
สามที่สุดที่นครนะครับ
สามที่สุดที่นคร
ครับผม
เอาอีกอันหนึ่งเพราะมันจะจะเขาจะไปทางโน้นด้วยมันนมมันค้างเทก่อนเทก่อน เทก่อนจะไปควักเทเนี่ยมันเหลือมาที่นี่
เทเลยพี่
เทเลย
แล้วค่อยแล้วค่อยอันนี้ทีหลัง
เทแล้วใส่กระมังเขียวไว้
ครับ โอเคครับ โอ้แค่ใส่นมเข้าไปนี่ส่งกลิ่นหอมคูณสองเลยนะครับ นม หอมครับเป็นนมข้นนะครับนมข้น
จมูกนี่เป็นไข้หวัด
จริงมันมีนมสดแต่มันหาไม่ได้
ว่าอยู่ทำไมหนูไม่ได้กลิ่น
หานมสดไม่ได้ไปไปไปดูเอ้านมสดผสมผงนมเอาเอามันผสมผงอย่างเงี้ยมันก็ไม่เอาอ่ะสิ
ไปหาหมอ
โอเคครับ เริ่มคนไปทางเดียวกันน้ำมันจะวนไปครับวนไปทางเดียวกันมันจะทำให้การละลายมันเกิดดีขึ้นครับ ครับใช่ครับ
อันนี้เนยหมดแล้ว
ลองไปดูท่าน
ใช้เนยเนี่ยลอย
ฉันนอนแล้ว อ๋อเมื่อกี้ที่ใช้กดสูง ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ
เชิญนั่งค่ะ
ก่อนนมแบบนี้นะใช้ดูดกิน นมก็หน่อยนะข้ามเหมือนทารกแต่เรากิน
เราก็จะใส่นมเข้าไปนะครับ ตามปริมาณที่กำหนดไว้นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูต้องขับรถไกล
ไปไหน ก็ไปนอนในเกด้วยกันเราพวกนี้
แต่ก็จะต้องขับรถให้
ได้
ให้
เนี่ยผมว่าน่าจะหวานแสบคอเลยเนี่ย
เสร็จแล้วก็พอใส่ทั้งนมใส่น้ำอ้อยต่างๆ ก็มีใส่น้ำผึ้งด้วยนะครับ ใส่น้ำผึ้งด้วยนะครับ
จริงๆถ้าน้ำอ้อยครับ
เนยด้วย
น้ำอ้อยสดต้องคั้นแบบนั้นน่าจะดีกว่ามันไม่หวานมาก
ส่วนประกอบก็มีน้ำมะพร้าวไม่ใช่น้ำมะพร้าวฮะน้ำกะทิ
น้ำกะทิ
นะครับ มีน้ำกะทิ มีเนย มีน้ำอ้อย
ลงแล้วไม่ใช่เหรอ
มีน้ำอ้อย มีน้ำผึ้ง มีนมนะครับ ตอนนี้เข้าไปส่วนผสมห้า ห้าอย่างแล้วนะครับ ก็พยายามคนให้สม่ำเสมอ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะแห้งติดกระทะในบางจุดนะครับ แล้ว
ถ้าถ้าใช้กระทะเล็บร่นก็ไม่ติดเนาะ เนี่ย
มันไม่มีกระทะใหญ่ขนาดนี้
กระทะนี่ไปเช่าเขามาใช่ไหม
ยืมของวัด
เออถ้าใหญ่อย่างนี้
ให้เขาวางเอง
เกียเอาเอาทัพพีอ่ะดันดันดันมันอ่ะ
กดให้แตกฮะ
มันให้แตก
ระวังมันเปิดนะครับ
มันเปิดไปไหมเลย
ตะลูดนะครับ เอาตะลูดคืออะไรวะ
ไม่รู้
คือนะ
มันมันลงแรงนะน้ำกระเด็นนั่นเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ครับ คือมันกดเข้าไปแล้วมันปลื้อออกกันนะ
ใส่อีกใส่ใส่ไปเรื่อยๆสิใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
แล้วกด
นะครับพอพอใส่อุปใส่วัสดุทุกอย่างเข้าที่นะฮะสุดท้ายก็คือข้าวเหนียวนะครับ สุดท้ายก็คือข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็ต้องคนอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือกระบวนการ
ยิ่งต้องกวนเหรอ เร่งกวน
ครับเร่งกวนให้ให้ให้ไวนะครับข้าวเหนียวก็จะเริ่มแตก นะครับ ข้าวเหนียวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามถ้าถูกน้ำแล้วก็จะ
ละลาย
เราแตกออกจากกันไม่ไม่ไม่เกาะกันเป็นตัวนะครับก็จะ
ไม่เกาะ
แยกเม็ดนะครับ ภาษาอีสานมักจะพูดว่า
อย่าสุเพศแตกนะ
ยาสุเพแตกมั่งคือจังน้ำถือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่นะ
ครับ
นางเอ้ย
ครับ
นางเอ้ย
นั่งเลย สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้
อ่า
ยาสุเพแตกมั่งคือจังน้ำถือข้าวเหนียว ครับ ครูบาอาจารย์คนยุคก่อนมักจะมีหลักคำสอนที่
มีขยะเนาะมีขยะ
เราไม่ค่อยที่จะเข้าใจมากนะครับ
ขยะ
แต่หลายคำที่พูดก็ เป็นภาพที่ชัดเจนนะครับ
มาจากเรื่องจริง
ครับเกิดจากเรื่องจริงนะครับ
พันเป็นเอาขี่สร้างกังโฮมเป็นพญา
กันผมบริอึดเลยครับแม่ใหญ่พญาคน <laughs> นั่งฝ่าพญาเขาก็มีอยู่นะ
จ้าสิลืมสาวหน้าบ่เพียงกล้วยก่อนกา
อ่าเด
โอ้ เข้ามันจะ
ได้เป็นหัวหน้านายคนยามาดใหญ่
อันนี้
ต้น
อดไม่ได้
โอ้ยทนไม่ได้ค่ะลมผู้เฒ่าไปก่อน
กลัว กลัวกลัวจะถูกอะไรนะมาให้สีทองไก่สีทอง
ก็จะใส่มาเรื่อยๆนะครับ
นี่คือข้าวนะคะข้าวเหนียว ลงไปในน้ำกะทิ
กว่าจะแห้งเนาะ
น้ำนมน้ำนม
ก็ต้องคนกันไปจนหนืดเป็นเนื้อเดียวกันถูกไหมครับ
จนละลายจน
ที่เอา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 อันนี้อันนิ่มๆลงไปก่อน
พี่ใช้ตะหลิวพี่อะมาตะบี้ข้าวข้างในให้มันแตกฮะ
เออต้องต้องแตกก่อนไม่งั้นมัน
อืมมันจะเป็นก้อน
เพราะว่าเพราะว่าไม้พายของเราเป็นกลม
เอาในนี้ให้มันแตกก่อนแล้วค่อยเอามาลงทีหลัง
ต้อง ต้องจบในชาตินี้
เวลาเอาลงนะต้องบี้ใส่กับกระทะนะมันจะได้แตก
อย่าแรงนะครับเดี๋ยวจะข้าจะพลิกข้าง
กระเด็น กระชอก
โอ้กระชอกออกนะครับ
อันนี้ต้องเคี่ยวจนเนื้อมันแห้ง
เคี่ยวก็คือจะเคี่ยวจนแห้ง
เออให้เนื้อมัน
ครับเนี่ยเมื่อ
ว่าเราพรุ่งนี้เราต้องมาอีก
เมื่อลงข้าวนะครับ
ส่งกำลังใจไปแล้วนะคะ
เมื่อลงข้าวข้าวก็เริ่มเริ่มที่จะพองแตกออกมาเป็นเม็ดๆนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าไปทำ
อ่า
ทำทำให้เขานั่นเลยมันไม่
มันไม่บริสุทธิ์พี่
เนี่ยครับ
บริสุทธิ์
มันจะต้อง
นี่คือเม็ดข้าวนะฮะเริ่มอ่อนเริ่มนิ่มแล้วนะครับ
นะพี่เนาะ มันจะต้องบริสุทธิ์สะอาด
ก็เดี๋ยวจะให้เขาไปลาแล้วให้เขาไปลาแล้วช่วย
สะอาด ตัดจากเอ่อ
ยุติธรรม
แล้วเดี๋ยวเข้ามาช่วยใหม่ ให้ลา
ลาศีล
สิบแปดอ่ะอืม
อย่าเพิ่งลาเลย
ทำไมอ่ะ
ท่านจงอยู่จนถึงหกทุ่มเอาเหรอ
ก็เราจะได้ช่วยเขาทุกคนจะได้ช่วย
เริ่มคนเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีสันสวยงามนะครับสีสันสวยงามมากนะครับ เริ่มน่าทานมากขึ้นแล้วครับ นะครับนี่คือข้าวมธุปายาสนะครับ
มันเหนียวแล้วข้าวมันนิ่มอ่ะนะ ข้าวมันนิ่ม
มันไม่ใช่กะละเม มันไม่ใช่กะละแม
แจ๋วแจ๋วเอ
ไม่ใช่กะละแมแต่ว่า
อร่วมแรงร่วมใจครับ
ข้าวใหม่
แต่ว่ามันแซ่บมันแซ่
ผม
ข้าว
บมันแซ่บ
ข้าวน้ำนมอะค่ะ
จากจะเสร็จตีสามเราก็สามารถทำให้เสร็จได้นะจ๊ะ
ที่สองครับ
กลับไปถึงบ้านอาบน้ำ
คือสภาพข้าวมธุปายาสที่กวนเสร็จเรียบร้อยใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ถวายข้าวมธุปายาสด้วยกันนะครับ
สวยอยู่
สีสวยมากครับ
สีสวย
ได้ตามได้ตาม
อ่าสวยๆทำนะ
มาตรฐานของการทำข้าวมธุปายาส
เขา เขาเขาทำแบบ
ทำใส่ใจ
ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะทุกทุกทุกครั้งที่ทำ
แต่ถ้าเป็นของพม่านี่เขาจะใส่ขิง เอาขิงมาตำตำตำน่ะถ้าพม่านะคนคนพม่าที่เชียงใหม่อ่ะเขาจะใส่ขิงด้วยต่างกันตรงเนี้ย
อืม